สวัสดีครับ เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะครับวันนี้นะครับก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่ตำบลท่าฉนวนนะครับอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับก็เป็นเขตติดต่อนะครับ ระหว่างนครสวรรค์กับชัยนาทนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากผู้ใหญ่ใจดี นะครับเป็น FC ของเรานั่นเองนะฮะที่ติดตามเพจติดตาม YouTube ของเรานะครับก็ได้ทำการเดินทางไปหาเราที่ร้านเลยนะครับแล้วก็ติดต่อให้มาติดตั้งนะครับในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็ได้ดูโครงสร้างของเรานะครับ น้ำที่ออกนะครับคุณภาพงานนะครับที่เราติดตั้งมานั่นละก็เลยให้ความไว้วางใจ นะฮะให้เรามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับเรากำลังขึ้นโครงสร้างแล้วนะที่เห็นอยู่สูงๆเนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างที่เราจะใช้วางแผงนะครับต้องบอกว่าสูงมากสำหรับโครงนี้นะครับ เสาต่ำนี่2.50 เมตรนะครับแล้วก็ turn เพจ turn ตอหม้อขึ้นไปอีก นะฮะก็เกือบ3 เมตรนะครับเฉพาะ ต้นต่ำนะฮะต้นสูงก็ไปเกือบ4 เมตรแล้วครับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าจะถมดินเข้าไปอีกนะครับก็เลยตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับโครงสร้างของเราเรารับประกันนะฮะติดตั้งแล้วรับประกันด้วยนะฮะจะโยจะเอียงนะครับมีปัญหาก็ขอให้เรียกเรานะฮะเรายินดีที่จะมาดูแลแก้ไขปรับปรุงให้เรียบร้อยนะครับระบบไหนมีปัญหานะครับเรื่องงานติดตั้งนะครับบริการหลังการขายนะครับเรื่องพวกนี้เรานะฮะดูแลเต็มที่ นะครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะทดสอบในส่วนของ submerse นะครับ ที่นี่นะครับใช้ submerse ขนาด 5.5 แรงม้านะครับเป็น submerse ใหม่นะฮะเราเตรียมมาให้นะครับแล้วก็หย่อนลงไปประมาณ 5 ท่อน นะครับตอนนี้เนี่ยเกือบ3 โมงเย็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวโครงสร้างเพิ่งขึ้นได้เท่านี้เองนะฮะเดี๋ยวจะไม่ทันก็เลยเดี๋ยวทดสอบน้ำก่อนนะครับเราอาจจะเสร็จเย็นเสร็จมืดเลยไม่เป็นไรแต่ขอดูน้ำก่อน นะครับเบื้องต้นก็เลยเอาแผงนะครับ วางกับพื้นแบบนี้ก่อนเลยนะฮะเราใช้แผง 450 วัตต์จำนวน 18 แผ่นนะครับอนุกรมกันมานะครับแล้วก็เตรียมที่จะทดสอบนะครับในส่วนของปริมาณน้ำ นะฮะก็ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการติดตั้งนะครับในส่วนของ อินเวอร์เตอร์ไว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูปริมาณน้ำที่จะออกจาก ท่อนะฮะขนาด 3 นิ้ว เนี่ยนะครับเป็นปริมาณน้ำนะครับที่ออกจากท่อขนาด 3 นิ้วนะครับ 3 ใบพัด นะครับออกมาแน่นๆท่อแบบนี้นะครับ บิดออกมาเลยนะฮะเวลาเกือบ3 โมงเย็นนะครับ นะสวยๆนะครับออกแบบนี้ นะครับแรงๆแน่นๆท่อแบบนี้นะครับ อย่างไรนะครับสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะครับเมื่อกี้นะฮะได้ทดสอบนะฮะน้ำกระจายไปแล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวต่อท่อหน่อย นะฮะไม่อย่างนั้นเดี๋ยว น้ำที่ออกมานี่เลอะเทอะหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเละจะทำงานยากนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมที่จะ ดันดินเข้ามากลบด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบน้ำกันเลยนะครับป๋าขอดูน้ำหน่อย นะครับ ตัวนี้นะครับเราหย่อนไปทั้งหมดนะครับ5ท่อนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2:40 บ่าย 2:50นะครับ ก็เกือบ3 โมงเย็นแล้วนะครับ อันนี้เป็นปริมาณน้ำนะครับที่ออกนะฮะจากท่อ ขนาด3 นิ้วนะครับ3ใบพัดนะครับ ที่เราหย่อนลงไป ครับน้ำก็จะออกมาเป็นลำแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะฮะ เวลาตอนเย็นแบบนี้ นะครับบ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะครับเกือบ3 โมงเย็นแล้วนะครับ ออกแบบนี้นะฮะน้ำ นะครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยลงไปนู่นเลยนะครับ นี่ครับออกมาเป็นลำสวยๆแบบนี้นะครับ นะเต็มปากนะฮะม้วนออกมาแน่นๆท่อเลยนะครับ นะครับต่อท่อออกมานะครับ ประมาณ1ท่อนนะครับ จากปากบ่อ นะครับ น้ำที่ออกมานะฮะสวยนะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้ถือว่าน้ำดี นะครับโซนนี้นะครับหลายๆพื้นที่อิจฉาแน่นอนนะครับ เนื่องจากมวลน้ำที่ออกมาค่อนข้างดีมากนะครับ เจอน้ำแค่ประมาณ2ท่อนหน่อยๆนะฮะ2ท่อนครึ่งนะครับ เจอน้ำแล้วนะครับ น้ำที่ออกมาก็จะแน่นท่อแบบนี้ นะครับ อย่างไรนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็โทรคลิกกลางสอบถามกันเข้ามานะครับ กับทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะฮะโทรกันมานะครับที่เบอร์ 0815968826 นะครับ เดี๋ยวโครงสร้างผมต่อไว้ให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ ขึ้นแผ่นเสร็จอะไรเสร็จแล้วเป็นยังไง